สวัสดีค่ะ ตอนนี้ใบเฟิร์นอยู่ที่ TM นะคะ Trusty Money Rate ดีโอนไวอุ่นใจบริการค่ะ
อุ่นใจบริการ
และแล้วนะคะก็มาถึงแล้วนะคะในวันนี้ค่ะ วันที่ 23 ธันวาคมแน่ประกาศผู้โชคดี iPad นะคะ
ใช่แล้ว
ใครจะได้ไป นั่นก็คือผู้โชคดีนะคะแตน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 ตึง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  ตื่นเต้นไหมคะตื่นเต้นไหมคะผู้โชคดีคือคุณ ผู้โชคดีคือคุณยานิษฐามีมั่งคั่งค่ะ
ใช่ค่ะ นี่แค่ค่ะคือโฉมหน้าของผู้โชคดีของเรานะคะ ไปมอบกันเลยค่ะ
ก็พี่ต่ายยานิษฐาของเรานะคะ เป็นผู้โชคดีได้รับ iPad mini นะคะ ในครั้งนี้นะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับ iPad ในครั้งนี้
ก็รู้สึกดีใจค่ะ ตื่นเต้น ยินดีมากเลยที่ได้รับ iPad ก็แชร์ก็ไม่เยอะนะคะ แต่คิดว่าโชคดีมาก
แชร์เยอะเลยนะคะ ต้องรีบแชร์กันเยอะๆนะคะ แล้วก็พี่ต่ายเนี่ยเป็นลูกค้าประจำของ TM Trusty Money อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ ก็เป็นลูกค้ามานานแล้วน่าจะปี2 ปีได้แล้วมั้งคะเนาะ
รู้สึกยังไงบ้างคะกับการใช้บริการที่ TM
ก็ บริการก็คือรวดเร็วนะคะรวดเร็วรวดเร็วทันใจมาก
ค่ะ
แล้วก็พนักงานบริการดี แล้วก็บริการแบบว่าพูดจาสุภาพพูดจาไพเราะมากมากแล้วก็สะดวกอะค่ะ มีการบริการออนไลน์ มีการบริการโอนผ่านทาง internet banking ก็โอเคค่ะ
ค่ะ
บริการดีเยี่ยม
เรียกว่าสะดวกรวดเร็วมากเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะโชคดีอย่างนี้นะคะ ทาง TM เนี่ยยังจะมีโปรโมชั่นอื่นๆ ในตอนหน้าๆอีกนะคะ รีบติดตามกันนะคะ
เข้าไปเช็คแล้วก็เข้าไปติดตามเราได้ทางหน้า Facebook ของ Trusty Money ได้เลยค่ะ
และทาง Trusty Money เนี่ยต้องขอแจ้งข่าววันหยุดประจำปีนะคะ ก็คือหยุดวันที่ 24 ธันวาคมนะคะ และเปิดมาพบกันใหม่อีกทีนะคะ วันที่ 3 มกราคมค่ะ และก่อนจะจากกันไปนะคะ ในวันปีใหม่นี้นะคะ ขออวยพรนะคะ ทาง TM ขออวยพรให้คนไทยทุกคนนะคะ ใครที่ทำงานหนักนะคะ ก็รักษาสุขภาพด้วย และใครที่หยุดยาวนะคะ ก็เที่ยวอย่างปลอดภัยมีสตินะคะ ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ปีใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ